แหมเมื่อวานนี้ดูข่าวตัวหนึ่งนะครับ น่าสนใจมากเลยก็คือ ดวงจันทร์ของโลกเราเนี่ยนะครับ ก็ได้พบว่ามีน้ำแข็งนะครับ อยู่ในบริเวณพื้นผิวของดวงจันทร์ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในหลุมลึกลงไปก็ตามนะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวดีกับหลายๆคนนะครับ ที่คิดว่าเบื่อโลกใบนี้แล้วเหลือเกิน ก็ เราอาจจะสามารถย้ายถิ่นฐานของคนในโลกนี้นะครับไปอยู่ที่ดวงจันทร์หรือว่าดาวดวงอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่า วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้คุยกับปลัดอำเภอคนหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็มาปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับด้านข้อกฎหมายตัวหนึ่งเกี่ยวกับว่ากรณีที่ ลูกหนี้เนี่ย ไม่ต้องการที่จะจ่ายหนี้กับเจ้าหนี้แล้วจะทำยังไงดี ถึงจะเบี้ยวหนี้แบบถูกกฎหมายได้อ่ะแน่ ข้อนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะอยากรู้นะครับ ว่าเบี้ยวหนี้ยังไงที่เป็นการเบี้ยวหนี้แบบถูกกฎหมาย ก่อนอื่นนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับว่าหนี้ที่เกิดมาตัวนั้นเนี่ยเป็นหนี้จากอะไรนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยสังเกตเห็นว่า รอบๆตัวท่านเนี่ย บางคนก็ไปกู้หนี้ยืมสินกับเจ้าหนี้มาหลายๆ ครั้ง แล้วก็ เซ็นสัญญากู้ยืมเงินเนี่ยเป็นมูลหนี้แบบปกติทั่วไปก็คือไม่เกิน15% ต่อปีตามกฎหมายนะครับ แต่เวลาจ่ายจริงๆเนี่ยปรากฏว่าทางเจ้าหนี้เนี่ยก็ เรียกเก็บหนี้เกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ เอ๊ะ ถ้าเกิดวันดีคืนดี สมมุตินะไปกู้เงินมา 20,000 บาทแหละ แล้ววันดีคืนดีปรากฏว่าเราไม่มีเงินต้นไปใช้หนี้เขาแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยไป สมมุติว่าเดือนละ 3,000 ละกันกู้มา 20,000 บาทนะครับจ่ายดอกเบี้ยเดือนละ 3,000 จ่ายไปประมาณ 2-3 ปีแล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราไม่มีเงิน เรารู้สึกว่าเราจ่ายเกินไปเกือบจะแสนแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่สามารถที่จะไปหักเงินต้นได้ เราจะทำยังไงดี ข้อแนะนำก็คือให้ชิ่งไปเลยนะครับไม่ต้องจ่ายยุติไปเลย แล้วถ้าเกิดว่า เจ้าหนี้นำคดีไปฟ้องต่อศาลจะทำยังไงต่อไป อยากจะแจ้งให้ทราบนะครับว่า หลาย ๆ ครั้งที่ผมเห็นในคำพิพากษาของศาลฎีกา จะเขียนเอาไว้ในลักษณะที่ว่า ดอกเบี้ยที่จ่ายเกินไปของลูกหนี้ ถือว่าดอกเบี้ยนั้นเนี่ย เกินไปเท่าไหร่ก็ให้ไปหักกับเงินต้นได้ แต่ว่าลูกหนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกเงินดอกเบี้ยที่จ่ายคืนไปเกินมานะครับ ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยนั้นจะเป็นดอกเบี้ยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็แล้วแต่ เพราะว่ามันมีทนายหัวหมอบางคนบอกว่าเนี่ยผมจะเรียกเงิน ค่าดอกเบี้ยที่คุณจ่ายไปคืนมา เพราะว่าดอกเบี้ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย มันเป็นโมฆะ จะขอเรียกคืน แต่ว่าศาลฎีกาท่านก็บอกว่าเนี่ยแหละเป็นการที่ ลูกหนี้เนี่ยไปใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้ตามอำเภอใจไม่มีสิทธิ์มาเรียกคืนนะครับ แต่ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะสู้กับเขาว่าคุณจ่ายดอกเบี้ย ซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยแต่ว่าจ่ายเกินเงินต้นไปแล้ว ขอให้นำดอกเบี้ยที่เกินเนี่ยไปหักกับเงินต้นได้ เป็นไงล่ะครับ วิธีง่ายๆนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ารู้แล้วก็ช่วยเอาไปบอกต่อกันคนในประเทศด้วยนะครับว่าการเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ยมันทำไม่ได้ ถ้าหากว่าหลวมตัวจ่ายไปแล้ว ถ้าจ่ายเกินกว่าเงินต้นเมื่อไหร่ ก็ถือว่าเจ๊ากันไปนะครับ ไม่ได้เชียร์ให้ ลูกหนี้เบี้ยวหนี้นะครับ แต่ว่าการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ย มันก็เป็นการเอาเปรียบประชาชนเกินไป ครับ